สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอ้ายแมนมาจากเกษตรครับก็จะพาท่านผู้ชมมา อ่าวิธีการ นวดข้าวสมัยโบราณนะครับการฟาดนะครับ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่ผมได้ การเกี่ยว มาแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะไปนะครับ วันนี้ก็ลมแรงมากครับลมหนาวมาก็ค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคที่หนึ่งสำหรับการฟาดก็คือ ลมมัน พัด ไอ้ ผ้ายางนะครับเราใช้ การฟาดวันนี้ว่าฟาดข้าวนะครับ ก็ใช้วิธีโบราณนะครับ ก็คือการนวดข้าวโดยที่ใช้แรงคนนะครับ คือข้าวมันได้เยอะมาก ก็จะทำการนวดเองนะ เราไปดูกันว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ ที่จะนวดข้าวนะครับวันนี้ครับ นี่คือผ้ายางที่ผมได้เตรียมการนะครับ ก็จะมี ข้าวแล้วก็ผ้ายางที่จะ กันเม็ดข้าวกระเด็นครับ เวลาเราฟาดนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ไม้ฟาดข้าวสมัยโบราณนะครับ ที่ เขาใช้กันตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ ก่อนที่ผู้ใหญ่ลีจะประกาศ ให้ชาวนาเป็นเกษตรกร ยุคนี้ก็ยังทันนะครับ ใครที่เกิดทัน ส่วนวิธีการใช้เดี๋ยว จะทำการสาธิตอีกทีหนึ่ง ก็วันนี้จะมีข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ที่เกี่ยวขึ้นมาเอง เกี่ยวมือนะครับ โดยที่ไม่ใช้ รถยนต์ รถเกี่ยวข้าวนะครับ เพราะว่าเราจะลดต้นทุนการเกี่ยว แล้วก็ข้าวก็ไม่ได้เยอะ ค่อนข้างที่จะทำได้เองนะครับ ข้าว ก็ข้าวหนึ่งมัด ก็จะมี ข้าวอยู่ประมาณนี้นะครับ เราจะทำการฟาดนะ ฟาดข้าวนะครับ ก็ไปรอดูที่หนึ่งครับว่าผมจะ ทำมันยังไง และข้าวครึ่งงานเนี่ยจะได้กี่กระสอบ กระสอบปุ๋ยเนี่ยจะได้ กี่กระสอบนะครับ มันจะได้ตามเป้าที่ผมไว้วางไว้ไหม ประมาณ เก้าร้อยกิโลหรือยังไม่ได้ก็ขอแค่สักสองร้อยโล ก็ถือว่าดีแล้วสำหรับข้าวล้มมัน ฤดูกาลนี้ พอดูลมนะลมมันแรงมากนะตอนนี้ ดูอ้อยผม ลมมันพัดโอ้โหวันนี้ลมแรงค่อนข้างที่จะ แรงเป็นอุปสรรคสำหรับจะฟาดข้าวนะครับ วิธีการใส่ ที่ฟาดฟาดข้าวนะครับสมัยโบราณนะครับ ก็ ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นใครที่ยังไม่เห็นนะครับว่าวิธีการใช้วิธีการนวดข้าวโบราณเนี่ย ทำกันแบบไหน ก็ ใช้ไม้ลักษณะนี้ครับ ยาวอันหนึ่งสั้นฝั่งหนึ่งก็เชือกรัดร้อยรูหรือไม่ถ้าไม่มีเชือกรัดก็มัดข้อนี้ก็ได้ครับมัด มัดพันก็ได้ถ้าไม่เจาะรูนะถ้าไม่เจาะรูแบบนี้ พอวิธีการใส่ก็ประมาณนี้ใส่ ผมจะใส่ประมาณสามอันนะ สามอัน จะรัดขึ้นมา ก็จะประมาณนี้ รัด ก็จะแน่นนะครับ อันนี้ก็จะฟาด เบาๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้กว้างพื้นที่ เดี๋ยวข้าวกระเด็นเพราะว่า ตรงนี้ลมมันแรง เรา ซึ่งจะใช้ล้อรถก็ได้ที่แบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ได้แต่ว่า ข้าวไม่เยอะผมก็เอาแบบนี้มันง่ายกว่า ไม่ต้องไปลงทุนเยอะ การทำเกษตรต้องลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่ากำไรมันไม่มี ถ้าเราไปเน้นแต่การลงทุนนะ ไม่ได้กำไรครับมันไม่มี สบายแต่ไม่คุ้มครับ ก็ดูความจำเป็นความเหมาะสมสำหรับ ธุรกิจของเรานะครับ ตอนนี้ค่อนข้างลมที่จะแรงด้วย เราจะฟาดไปนะครับหมด ต้องตากข้าวให้กรอบๆให้ให้แห้งก่อนนะครับ ถึงจะฟาดแบบนี้ได้ ไม่งั้นมันไม่ออก มันออกไม่ดี ก็เสร็จไปครับ ก็เหลือแต่ว่าเราจะคลี่ ตรงไหนที่มันไม่ออกแล้วก็เอามือขยี้นะครับ ขยี้ ซึ่งฟางข้าวนี้เราสามารถนำไปทำประโยชน์ได้อีกนะครับ อย่างเช่นเราเอาไป คลุมห่มดินนะครับ ตรงนี้หน้าหนาวที่สวน ถ้าเรานำไปห่มดินนะครับมันก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ให้ลมมันพัด น้ำนี้ในสวนของเราแห้งนะครับ เราก็จะเอาไป ห่มหน้าดิน ต้นไม้ ก็ดูครับว่าตัวไหนมันยังไม่หมด ค่อนข้างที่จะหมดครับ ก็จะเอาออก เสร็จแล้วครับ วันนี้ไปคลุมหน้าดินครับ คลุมต้นไม้คลุม วัชพืชไม่ให้หญ้ามันขึ้นได้ครับ แล้วก็มันยังสามารถที่จะทำเป็นปุ๋ยได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันย่อยสลายก็เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เรา ได้อย่างดีเลย เราไปรอดูตอนที่ว่ามันเสร็จนะครับผมจะฟาดไปเรื่อยๆเพราะว่ามันยังเก็บมาไม่หมด ยังเหลืออีกประมาณสองสามคันรถ ข้าวมันครึ่งงานนะครับรอดูว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน อยากให้ ติดตามไปพร้อมกันครับว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน คือตามช่างแล้วมันก็จะได้อยู่ ยังไม่แห้งนะฮะกอหนึ่งก็ประมาณสี่ขีดห้าขีดนะครับ สี่สามถึงสี่ขีด กอหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมทำอยู่ที่เก้าร้อยกอ คือเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับมันเป็นมันไม่ใช่อ่า มันไม่หนักเหมือนข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าค่อนข้างที่จะหนักครับหนัก ข้าวหนัก แต่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนี่เขาเป็นข้าวที่ เป็นข้าวเหนียว คือเอาไปทำขนมของหวานหรือไปทำขนมกินนี่ก็นิ่มนะเพราะข้าวเหนียวมันไม่ได้เน้นที่ว่าความหนักจะเน้นความหอม ความเหนียวเหนียวนุ่ม เนี่ยเสร็จแล้ว ง่ายๆ คือ ทำแบบนี้มันลดต้นทุนได้นะครับว่าหนึ่งก็คือไม่ต้องเสียค่าเกี่ยวไร่ละห้าร้อยห้าสิบเหมือนที่เขาเกี่ยวกันอยู่ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าขนเคลื่อนย้าย ไม่ได้มีใครกดราคาเรา เพราะว่าเราทำเองแล้วก็จะขายเองครับ มีกินก่อนนะกินก่อนเหลือก็ที่จะขายเพราะว่าถ้าเราเอาไปสีขายเองนี่กิโลหนึ่งข้าวเหนียวเขี้ยวงูมันก็กิโลประมาณห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะครับกิโลหนึ่ง แต่พันผมซื้อมาก็พันกิโลละร้อยแล้วผมซื้อมากิโลหนึ่งทดลองปลูก ในปีแรกภาคอีสานครับถือว่าค่อนข้างที่จะ ให้ผลตอบแทนนะครับเพราะว่ามัน เป็นเจ้าแรกที่ว่าก็ว่าได้ที่ที่ทำข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะ แต่มันก็จะมีปนครับเพราะว่ามันมี มะลิเก่าอยู่ในทุ่งนาแล้วก็จะมี เม็ดแดงนะครับเม็ดแดง จะฤดูกาลหน้าก็จะทำการเลือก คัดเมล็ดให้มันดีแล้วค่อยเอาไปปลูก ไม่งั้นมันปนปนครับ ครับตอนนี้ก็ข้าวที่ผมได้ทำการฟาดแล้วนะครับฟาดเสร็จแล้วก็จะ เหลือแค่ อ่าก็คือฟาดเสร็จแล้วมันใส่ถุงเสร็จแล้วเนี่ยมันได้แค่ เท่านี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปดูว่า ข้าว ครึ่งงาน ก็คือเก้าร้อยกอนะครับซึ่งมีเงินลงทุนอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทครับที่ผมได้ลงทุนไป ก็มี วัชพืช ก็ไม่ได้คุมอะไรครับไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหรือไม่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับผมใช้ปุ๋ยขี้ไก่ก็คือซื้อมา หนึ่งพัน บาทแต่ว่ามันก็เหลือนะครับใช้ไม่ได้หมด ใส่ไปยังใส่พืชในสวนอีกเช่นพวก มะเขือฟัก แล้วก็แตงโมผมซึ่งตอนนี้ขี้ไก่ก็ยังเหลือครับซื้อมา หนึ่งพัน บาททั้งหมดอยู่ประมาณห้าสิบถุง ก็เหลือแต่ว่า ใส่ในนาข้าวครึ่งงานเนี่ยมันก็ใส่ไม่หมด ผมก็ตีไว้ประมาณห้าร้อยบาทนะครับก็คือค่าต้นทุนเกี่ยวกับการ ใส่ซื้อขี้ไก่ เพราะว่าเอาขี้ไก่มาใส่ช่วง ช่วงที่ข้าวมันใกล้จะออกรวง แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีแต่น้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งก็เป็นของฟรีจากปั๊มที่ลงทุนในสวนนะครับ แต่สวนทั้งหมด ที่ผมลงทุนก็อีกส่วนหนึ่งแต่จะคำนวณในเฉพาะข้าวครึ่งงานของผมนะครับ ครึ่งงานก็มีเงินลงทุนอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทครับ คือตีไปให้มันห้าร้อยบาท แล้วไปดูข้าวที่ว่ามันได้จาก เก็บเกี่ยวจริงๆแล้วก็ฟาดแล้วแห้งแล้วมาใส่ถุงจริงๆเนี่ย มันจะได้ประมาณกี่กิโลนะครับเพราะว่า ตอนนี้เห็นตัวเลข คร่าวๆในใจแล้วแล้วก็เห็น ข้าวอยู่ตรงหน้าแล้วมันมันก็รู้แล้วว่าเออมันกำไรแล้วแหละแต่ว่าจะกำไรมากกำไรน้อยเท่าไหร่แต่จะได้เป้าหมายตามเป้าหมายที่วางไว้ไหมก็คือเก้าร้อยกิโลเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันข้าวมันล้ม ก็ตามท่านผู้ชมเห็นตั้งแต่คลิป part ที่หนึ่งจนถึงมา part สุดท้ายนะครับก็คือคลิปสุดท้ายคลิปนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าการทำนาอินทรีย์มันจะกำไรหรือขาดทุน โดยที่เรา ใช้เงินลงทุนน้อย เดี๋ยวทำน้อยให้ได้มากนะครับก็ไปดูนะครับว่าข้าว ครึ่งงานจะได้กี่กิโลนะครับซึ่งจริงๆเลยแล้วก็ไม่ได้เอามาตัดต่อหรือเอามาเพื่อแสดงแล้วก็เอามาสร้างกระแสอะไรใดทั้งสิ้นนะครับก็จะทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าการทำนาแบบนี้มันควรจะทำต่อไปไหมและมันควรที่จะ สานต่อไหมใน ฤดูกาลหน้านะครับ ก็ไปดูกันครับ เราไปดูข้าวกันนะครับที่ผมฟาดเสร็จแล้วจาก ซึ่งฟางมันก็ผมก็เอาไปทำประโยชน์ได้อีกครับก็คือเอามาคลุมต้นอ้อยนะครับเพื่อสร้างความชุ่มชื่นให้ ต้นอ้อยผมในสวนนะครับ ก็ฟางข้าว ฟางข้าวก็เอามาทำการห่มดินนะครับ ห่มดินก็ได้พอสมควรนะครับแต่ก็เหลืออยากจะเก็บมาใส่เพิ่มจากในสวนเพื่อจะห่มให้มัน คุ้มฤดูร้อนฤดูผ่านฤดูหนาวไปถึงฤดูร้อนนะครับ แต่ฤดูกาลหน้าอาจจะมีการ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ เราไปดูข้าวกันครับว่าข้าวที่ผมทำแล้วมันได้ จริงเท่าไหร่นะครับมันได้มา ตามที่ได้วางแผนไหมแล้วก็มันจะกำไรหรือขาดทุนไปดูครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับซึ่งเป็นทำฤดูกาลแรกจาก ภาคอีสานก็ว่าได้นะครับซึ่งปลูกอยู่ที่เขตบุรีรัมย์นะครับ ก็ตอนนี้มีได้ข้าวอยู่สองถุงปุ๋ยเกือบครึ่งนะครับเกือบครึ่งสองถุงปุ๋ยนะครับ ที่ผมใส่ซาเล้งเอาไว้ เพื่อจะเอาบรรทุกเอาไปกลับบ้านนะครับเพื่อจะเอาไป สีแล้วก็เก็บไว้ทำพันธุ์ ก็จะได้สองถุงครึ่งนะครับถุงก็ราวๆสามสิบห้ากิโลถุงหนึ่งนะครับ มัดปากอย่างนี้ถ้าถ้าเย็บก็จะได้สี่สิบโลนะครับอัดแน่นๆ ถุงปุ๋ยก็คือก็จะราวๆนี้แล้วก็อีกนิดนึงตรงนี้น่าจะสิบห้าหรือยี่สิบโลประมาณนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ ผมก็ตีไว้แปดสิบห้ากิโลนะครับ ข้าวครึ่งงานผมได้อยู่แปดสิบห้ากิโลเพราะว่าข้าวผมมันล้มปีนี้ก็เจอข้าวสวยจริงแต่ว่ามันล้ม ฤดูกาลหน้าก็จะทำ แบบใหม่ครับก็จะ ใช้การหลักการหยอดเหมือนเดิมแหละแต่ว่า จะใช้วิธีการใหม่ ดูที่ว่ามันจะ เพิ่มยอด เพิ่มไม่ให้ข้าวล้มไม่แก้ปัญหาข้าวล้มได้ไหม ก็ถ้าคำนวณจริงๆแปดสิบห้ากิโลนะครับถ้าผม เอาไปขาย ข้าวพันธุ์เหมือนที่เขาผมซื้อมากิโลละร้อย ผมจะต้องได้ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับซึ่งมีเงินลงทุนแค่ห้าร้อยผมจะกำไรอยู่ที่ แปดพัน บาท ซึ่งข้าวเหนียวเขี้ยวงูนี่ผมซื้อมากิโลละร้อยนะครับ ซื้อพันธุ์มันมานะ ถ้าผมเอาไปคัดเอาไปเลือก ขายเป็นเมล็ดพันธุ์ผมก็จะได้อยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับถ้ากิโลละร้อยเอาราคาทุนเหมือนเดิม ซึ่งถ้าเทียบกับลงทุนในสวนก็คือค่าเมล็ดพันธุ์ของผม ที่ซื้อมาก็คือหนึ่งกิโลนะครับแต่ผมใช้ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับข้าวครึ่งงานผมใช้ได้แค่ครึ่งกิโลนะครับ ใช้ไปแค่ครึ่งกิโล ข้าวครึ่งงานหยอดไปเก้าร้อยเมล็ดนะครับเมล็ดละห้า ห้าเมล็ดหลุมละห้า ห้าเมล็ดนะครับ มันก็ หมดไปแค่ครึ่งกิโล แล้วก็ ถ้า ไปหักปุ๋ย หักอะไรออกมันก็ยังกำไรอยู่ครับ แปดพันห้าร้อย แต่ถ้าผมเอาไปสีขายนะครับ ทั้งหมดแปดสิบห้ากิโล มันจะหักมันจะหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะได้ประมาณห้าสิบเก้ากิโล ห้าสิบเก้ากิโลถ้าผมขายอยู่ที่กิโลละห้าสิบบาทมันก็จะได้อยู่ สองพันเก้าร้อย นะครับ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนี้ ผมสีเอาไปขายกิโลละห้าสิบบาท ซึ่งไปขายที่หน้าร้านของผมเองเนี่ยผมก็จะได้อยู่ สองพันเก้าร้อย บาทก็ก็ยังได้กำไรเยอะ อยู่นะครับถ้าเทียบแล้วถ้าเกิดเอาไปเปรียบกับหนึ่ง หนึ่งไร่นะครับก็คือเอาครึ่งงานไปคูณกับหนึ่งไร่จำนวนเงินที่ผมจำนวน ข้าวกิโลที่ผมได้ก็จะประมาณแปดร้อยกิโลนะครับก็คือก็ยังได้มากอยู่นะครับถ้าเอาไปคำนวณเป็นหนึ่งไร่นะครับก็คือหนึ่งงานของผมมันทำได้แปดสิบห้ากิโล แล้วถ้าเกิดว่าผมทำหนึ่งไร่ในเนื้อที่หนึ่งไร่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ยมันอาจจะได้ถึงแปดร้อยถึงเก้าร้อยกิโล ก็ประมาณนี้นะครับก็จะสรุปให้เห็นว่ามันทำน้อยมันก็จะได้มากอยู่เพราะว่ามันก็ยังคุ้มอยู่สำหรับ คนที่จะทำนาอินทรีย์นะครับไม่ต้องตัดสินใจมากนะครับ ทำนาแบบ อินทรีย์เขาว่าไม่ได้กินก็ได้กินครับสรุปแล้วได้กิน แล้วก็มีเมล็ดค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับไม่ได้มีรีบมากมาย ก็ เอาไปขั้นตอนการสีอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ ก็จะตามท่านผู้ชมตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับก็คือสรุปได้ ชัดเจนแล้วครับว่า ข้าวครึ่งงานของผมทำไม่ได้จริงนะครับกอละหนึ่งกิโลในฤดูกาลนี้ ก็เพราะว่าข้าวมันล้มนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแปลงนาอีกทีหนึ่ง นี่นะครับข้าวครึ่งงาน ก็คือมันยังไม่ถึงงานนะครับงานหนึ่งมันร้อยตารางวานะครับ ก็ มันก็ยังไม่ทัน ได้เต็มงานนะครับเพราะมันล็อกหนึ่งของแปดเมตรที่ผมปลูกต้นไม้นะครับแต่ถ้าผมปลูกสักสองล็อกเข้าไปมันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก ต่อต่อต่อจากนี้ก็จะมีการจับปลานะครับเพราะมันมีปลาอยู่ข้างในอ่า ใต้โพรงข้าวใต้อะไรเนี่ยมันยังมีปลาอยู่ ผมจะทำการเห็นเห็นปลาครับตรงนั้นนะ มันยังมีอยู่ปลาอยู่ตรงนั้นนะฮะ ก็จะทำการเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด หญ้าให้มัน เออตัดข้าวใบข้าวให้หมดให้มันหมดก่อนแล้วก็เปิดน้ำใส่ แล้วให้มันสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยมาจับปลากันให้ให้ใบข้าวมันย่อยสลายสักดีๆซะก่อน มันจะได้จับง่ายนะครับ นะครับปลาก็เล่นเล่นน้ำมันอยู่นะฮะเป็นปลานิลปลาหมอเทศปลาที่ผมปล่อยไว้ในนาข้าวนะครับมันก็ยังไม่ไม่ได้หายนะครับ ก็ไปรอลุ้นอีกทีว่าปลามันยังอยู่เยอะไหมแล้วมันก็จะหนีออกไปเยอะไหมเพราะว่าผมก็ช่วงนั้นน้ำท่วม น้ำ พายุโนอึนมาก็ น้ำเข้ามาก็ไม่รู้ว่าออกไปตรงไหนบ้างหรือเปล่า ก็เป็นนกกินบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็รอรุ้นอีกที่หนึ่ง เพราะว่าข้าวปีนี้มันทำการทำฤดูแรกมันก็ยังไม่ไม่รู้แต่ตามนี้หลักจริงๆนี่ถ้าทำ คลองเล็กๆตรงข้างๆนี่ให้ปลามันว่ายเนี่ยก็จะดีมากนะครับ แต่ฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่อีกที่หนึ่งแต่ตอนนี้ก็จะสรุปให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้เห็นก็คือว่า ข้าวครึ่งงานนะครับได้แปดสิบห้ากิโล ก็ถ้าเทียบก็เป็นกิโลก็กอละ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดศูนย์เก้า อ่า ศูนย์จุดศูนย์เก้า อ่ากรัมนะครับ มันยังไม่ถึงขีดครับยังไม่ถึงขีดเลย <laughs> ก็ยังไม่ทำไม่ได้นะครับ มันงามเกินจริงๆแล้วมันบ้าใบด้วยสู้ไอ้ตรงที่ด้านบนที่ผมทำนะไอ้ตรงมุม เลยจากแยงเขียวไปนั่นนะ มัน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับตอนนั้นก็คือเสร็จจากถั่วพุ่มมันก็ จบเลยไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็เป็นเม็ด ได้ดีมากเลยมันไม่มีใบเยอะแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะดีนะไอ้ตรงนั้นเป็นรวง รวงดีเลยแต่ตัวนี้มันล้มมันงามไปแล้วมันก็ ล้มทับกัน มันเงยคอขึ้นได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็จะไปแก้ใหม่ครับฤดูกาลหน้าแต่ก็ยังคุ้มอยู่ครับ ทำแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละได้อยู่แปดสิบห้ากิโลสำหรับครึ่งงาน แล้วถ้าเทียบกับครึ่งงาน ที่เกษตรกรเขาเอาไปทำนะก็คงยัง ว่าเขาก็ยังคนละเรื่องกันครับ ก็ เราก็เอาไปทำเสร็จฤดูนี้เราก็ยังได้ทำเดี๋ยวจับปลาด้วยแล้วก็จะ ปลูกอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับ ในที่ครึ่งงานนี้ ก็ยังทำผลประโยชน์ได้อีกอยู่ ก็สรุปคร่าวๆนะครับคลิปนี้ก็ชัดเจนนะครับ ทำไม่ได้จริงนะครับกอละหนึ่งกิโลก็จะเป็น อ่าก็ยังคุ้มอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่มีต้นทุน มีแค่ขี้ไก่ แล้วก็ อ่าขี้หมูก็ขี้หมูของเราเองนะครับขี้หมู เดี๋ยวปีหน้านี้ไม่ต้องใส่แล้วครับเนี่ยเพราะว่ามีใบข้าวแล้วเนี่ย เป็นการทำนาที่ลงทุนศูนย์บาทเลยครับปีหน้าเพราะว่าเมล็ดพันธุ์เรามีแล้ว อาจจะไม่ต้องไถเลยก็ว่าได้เพราะว่า เราจะปล่อยน้ำใส่ แล้วก็เลี้ยงปลาต่อเลยหรือเปล่าแล้วรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปล่อยน้ำใส่แล้วเลี้ยงปลาต่อแล้วให้มันให้ปลามันเป็นไปขี้ใส่ในท้องนาแล้วก็ถึงเวลาก็ปักดำเลย ก็ได้เหมือนกันครับวิธีนี้ไม่ต้องไถไม่ต้องหว่านเลยไม่ต้องไถไม่ต้อง อ่าคลาดเลยใดทั้งสิ้นก็ลงทุนศูนย์บาทในฤดูกาลหน้า ก็พอผลผลิตออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นกำไรเลย ทีนี้การลงทุนแค่ห้าร้อยบาทนะครับ ก็ถือว่าลงทุนต่ำที่สุดนะสำหรับครึ่งงานเนี่ย ห้าร้อยบาทเอง ไม่ได้เอ่อไอ้ไถก็รถไถเราเองนะครับ รถไถของเราเอง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับในช่อง อ้ายแมน วนเกษตรถ้า ชอบให้กดไลค์ใช่กดแชร์นะครับถ้าอยากเข้ามาเป็นเพื่อน เป็นแฟนเพจติดต่อก็คือเข้าไปอยู่ที่ แฟนเพจอ้ายแมน วนเกษตรนะครับ แล้วก็ ในช่อง YouTube นี่แหละครับก็จะมาติดตาม ความเคลื่อนไหวนะครับถ้าอยากมาดูสวนอยากมา มาศึกษาวนเกษตรในทฤษฎีของผมนี่ โดยปรับใช้นะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ มาได้ที่อำเภอกระสังนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อตามคลิปมาได้เลยแล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทร ไปแล้วก็จะ ติดต่อมาได้แล้วมาดูบ้านดิน มาดูบ้านดินกันนะครับกระท่อมดิน ซึ่งกำลังสร้างยังไม่เสร็จนะ ก็คิดว่าปีนี้นะครับจะเสร็จแล้วแหละ เป็นการทำวนเกษตรนะครับปีเพิ่งได้ สวนนี้เพิ่งได้เจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือน ทำเดือนเมษานะครับ ประมาณเจ็ดเดือน ทำเดือนปลายปลายเมษานั่นแหละ ส่วนนี้ก็คาดว่าปีหน้าก็คงจะเห็นชัดขึ้นนะครับเรื่องต้นไม้แล้วก็เรื่องไผ่แล้วก็อ้อยนะครับ ว่าฤดูกาลนี้ก็จะมีการ รีด คั้นน้ำอ้อยไปขายแล้วครับอ้อยก็เริ่มจะทำเงินได้แล้วตอนนี้ กำลังซื้อ เครื่องคั้นนะครับอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบแล้วก็อ้อยสายน้ำผึ้ง ก็จะคั้น ก็ต้นไม้ก็ยังอยู่นะครับต้นไม้ต้นยางนา ปลูกปลูกป่ายังไงให้ได้เงินนะ ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ